สวัสดี พ่อแม่พี่น้องชาวสวนลำไยนะครับ พบกับผมอีกเช่นเคยนะครับ ถาวร นะวันนี้มา อัปเดต ลำไย อายุครบหกเดือนแล้วนะครับ วันนี้วันที่หนึ่ง พฤศจิกายน ครับ หลังจากที่ฝนตกหนักนะครับ ที่นี่ฝน ฝนยังไม่หมดเลยนะครับ ฝนตกชุกมากเลย ช่วง สองสาม วัน ที่ผ่านมา ก็ ฝนก็เปิด ให้ ช่วงครบรอบ พ่นยาพอดีนะครับ ก็มี แตกบ้างนะครับ แตกแรกโตนะครับ ลำไย หกเดือนพอดี รักษาผิวกันต่อไปนะครับ ลูกเขายังเป็น เปลือก เปลือกเขายัง ยัง ดูเป็นตะข่ายเป็นหนามอยู่นะ เขายังโตได้อีกนะครับ ช่วงนี้ผมก็จะพ่น สูตรบำรุงอยู่ เจ็ดวันครั้งนะครับ ประมาณเจ็ดวันครั้ง อีกสิบวันก็น่าจะเต็มที่แล้วเนาะลำไยคิดว่า ดูจาก สภาพแล้ว ก็ลำไยถ้าผ่านช่วงนี้ไปได้นะครับ คือเขาไม่แตกเสียหายมาก เขาก็คงจะโตดีช่วงนี้ก็เป็นปลายฝนต้นหนาวนะครับ ก็คือ มันยังไม่หนาว แต่ว่า น้ำค้างในช่วงเช้าก็จะแรงนะครับ แล้วกระทบกับ ฝนก็ตกชุกด้วยนะครับ ตก สองสาม วันติดต่อกันเลย แล้วลำไยเขายังอยู่ได้นะครับเนี่ย คือยังยังไม่เสียหายก็คือไม่ไม่แตกมาก แตกเป็นบางลูกอย่างเงี้ย นะครับ แล้วลูกที่เหลือก็โตนะครับ ช่วงนี้ เนี่ยเห็นไหม ก็มีแตกบ้างนิดหน่อย เนี่ยครับ คือฝนตกหนักมากเลย สองสาม วันติดต่อกันนะครับ แต่ว่า ลำไยที่ผมบำรุงก็ ผ่านช่วง วิกฤตนี้ได้นะครับ คือไม่เสียหายมาก นะ ในรอบฉีดพ่นนะครับ ก็ คิดว่า อีกเจ็ดวันข้างหน้าก็น่าจะฉีด อีกครั้งหนึ่ง น่าจะรอบสุดท้ายนะครับ น่าจะได้เก็บ คิดว่านะครับ ถ้า ไม่มีการเปลี่ยนแปลง ของแรงงานนะครับ หรือว่า สายเก็บ เท่าแก่ที่เราทำสัญญานะครับ ก็พยายามที่จะ ใช้สูตรที่มัน ยืดอายุเก็บเกี่ยวได้นะครับ เนี่ย อยู่ได้นะ เพราะว่า ดูจากสภาพอากาศแล้วก็ ดูลำไยเรา นี่ครับ ลูกเขาก็ เริ่มจะหลบ ครับ ก็น้ำหนักค่อนข้างที่จะดีอยู่นะครับ คือเป็นลำไยต้นเล็ก ต้นเล็กอายุแค่สี่ปีนะครับ ลำไยต้นเล็กเนี่ย คือ ข้อด้อยเขาคือ เขาจะเพี้ยนง่ายนะครับ เพี้ยน เพี้ยนง่าย ไม่ว่าจะเป็นสีหรือว่าขนาด ถ้า ถ้าเรา เร่งเกินไปนะครับ อาจจะทำให้เพี้ยนได้ เราต้อง ค่อยๆประคับประคองนะครับ เพราะว่า ลำไยเนี่ย ถ้าเขาจะโตนะครับ ถ้าเขาจะโตก็คือ อยู่ที่ เราบำรุงตั้งแต่ ลูกยังเล็กนะครับ บำรุงดีตั้งแต่ลูกยังเล็กเนี่ย ช่วงระยะ ห้าเดือนให้ท้ายมานะครับ ระยะสร้างเนื้อ เขาจะโตเองโดย โดยธรรมชาติ โดยไม่พึ่งปุ๋ยมาก แต่เราใช้ อ่า การรักษาผิว เช่น ยาฆ่าเชื้อรานะครับ แล้วก็ ดู แมลงศัตรู ของลำไยด้วยนะครับ นะครับ ดูความสวยงาม น้ำหนักดีนะครับ โอเคนะครับ วันนี้ก็มาอัปเดตลำไยอายุ หก เดือนเต็มนะครับ โอเค สำหรับผมถาวรก็ขอตัวลาไปก่อน ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับ สวัสดีครับ